ปลี่ยนวันหยุดสุดน่าเบื่อให้กลายเป็นวันพิเศษสุดเหลือเชื่อได้ง่ายๆ เพียงสะพายกระเป๋าแล้วเข้าสู่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง พาครอบครัว ยกก๊วน ชวนเที่ยว ชวนกิน ชวนฟินกับการพักผ่อน ท่ามกลางบรรยากาศหาดแหลมแม่พิมพ์เต็มอิ่มกับกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์มากมาย คุณสามารถสัมผัสสิ่งเหล่านี้ได้ในการเลือกพักที่พิมพ์ธาราบีชรีสอร์ทสำหรับพิมพ์ธาราบีชรีสอร์ทพร้อมตอบโจทย์ทุกหมวดความต้องการ โดยเฉพาะด้านการพักผ่อนที่ให้คุณสามารถหย่อนกายและใจไปกับบรรยากาศแห่งความสบายได้ตามสไตล์คุณ ไม่ว่าคู่รักหรือเพื่อนซี้ก็มีห้อง superior และห้อง deluxe ที่พร้อมรับรอง 2-3 ท่าน ให้ใช้ช่วงเวลาธรรมดากลายเป็นช่วงเวลาสุดหรรษาแสนพิเศษได้ ต่อมาเอาใจสายครอบครัว มีห้องพัก Family 4-6 ท่าน ทั้งนี้สามารถพาสัตว์เลี้ยงมาพักได้ด้วยนะ บวกกิจกรรมรองรับมากมาย การถ่ายรูปมุมโปรด โดดเล่นน้ำในสระว่ายน้ำที่มีแยกทั้งสระเด็กและผู้ใหญ่ หรือในช่วงเย็นที่มีอุปกรณ์ไว้คอยบริการรองรับสำหรับปิ้งย่างสังสรรค์ พร้อมตื่นมาสัมผัสลายเมนูอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์จัดเต็ม เรียกได้ว่าเต็มอิ่มฟินทั้งกายและใจไปเลย อีกกิจกรรมไฮไลท์แบบพลาดไม่ได้ คือการพายเรือคายักลัดเลาะริมทะเล ชมความสวยงามของหาดแหลมแม่พิมพ์และเกาะขี้ปลา แอบอยากบอกว่าจองห้องพักกับพิมพ์ธาราวันนี้ มีบริการฟรีเรือคายักกับเปลผ้าใบ ให้พักผ่อนสุดชิลริมทะเลด้วยนะ และที่สำคัญอยู่ใกล้ในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะหาดแหลมแม่พิมพ์กับเกาะขี้ปลาที่ยังไงก็ต้องแวะมา เพราะอยู่ติดกับที่พักเลย มาเล่นน้ำ เดินชมหาดทราย ถ่ายรูปสวยๆ ไว้อวดลงโซเชียล ก่อนจะเลี้ยวไปชมความสวยงามที่ทุ่งโปรงทอง ชมธรรมชาติของป่าชายเลนริมปากแม่น้ำประแส ที่กำลังเป็นกระแสยอดฮิตอยู่ในเวลานี้ ไปลุยกันต่อที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ในสวนพฤกษศาสตร์ระยอง แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่พลาดไม่ได้ และไปปิดท้ายกันที่ถนนยมจินดา ถนนสายเก่าแก่ของจังหวัดที่คงอนุรักษ์ความทรงจำต่างๆในอดีตเก็บไว้ให้มาเยี่ยมชม เมื่อท่องเที่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องทยอยเติมพลังอิ่มท้อง กับร้านอาหารและคาเฟ่ชื่อก้องของอำเภอแกลง เริ่มที่สวนอาหารโจโจ้ซีฟู้ดที่ต้องยกนิ้ว very good เรื่องความสดของอาหารทะเล ก่อนไปเช็คอินคาเฟ่ที่โกงกางกาแฟ นั่งตากแอร์จิบเครื่องดื่มชิลๆ พร้อมชมวิวต้นโกงกาง หรือจะฝากท้องที่ร้านครัวประมง ที่ยังคงรสชาติอาหารพื้นบ้านไว้คอยบริการ ปล่อยความหิวส่งท้ายที่ครัวมหาสมุทรสุดเด็ดสุดประทับใจ สุดท้ายนี้เรื่องราวดีๆที่กล่าวมา พอจะนำพาทุกท่านมาใช้ช่วงเวลาหรรษากันที่จังหวัดระยอง กันได้ไม่มากก็น้อย มาจับจ่ายใช้สอย ทยอยสร้างความสุขกันนะคะ พิมพ์ธาราบีชรีสอร์ทพร้อมบริการส่งมอบความประทับใจให้คุณจดจำไม่มีวันลืม แล้วเจอกันค่ะ